ส่องชีวิตแมท ภีรณีย์หลังโสดและหายหน้าไปพักหนึ่ง ล่าสุดผันตัวเข้าสู่วงการอีกแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกดังอย่างแมท ภีรณีย์ที่ได้เลิกรากับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ได้หายหน้าไปพักหนึ่ง และก่อนหน้านั้นก็ถูกจับตาว่ากำลังมีหนุ่มคนใหม่หรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดแมท ภีรณีย์ก็ได้ออกมาเผยชีวิตที่ในตอนนี้กำลังทำอยู่ โดยได้ไปวิ่งและเผยรูปภาพต่างๆลงบนอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณที่แอนชวนมาสนุกค่ะ ที่มารับและมาส่งลากมาตลอดทางถ่ายวิดีโอให้อีก โหดจริงๆ ของแท้ ยินดีที่ได้เจอพี่ๆนักวิ่งทุกท่านค่ะ พี่แมทธิว พี่รีตา พี่กรณ์ แก๊งพี่เต๋าเฮฮาน่ารัก ขอบคุณพี่นงคอยห่วงและคอยเข็นในช่วงสุดท้าย วิ่งรอแมทอีกเกรงใจเลยค่ะ สุดท้ายจบ สิบ กิโลด้วยเวลา หนึ่งชั่วโมงห้าสิบ นาที ก็ดีใจอยู่เพราะวิ่งครั้งแรกไม่ได้ซ้อม คิดไว้ว่าคงไปวิ่งไม่จบแต่ว้าวแล้วก็ไปค่ะ